สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะพาเพื่อนๆมาทำลูกตาลลอยแก้วกันค่ะ โดยลูกตาลลอยแก้วของเราในวันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ใบเตยมัดลงไปในน้ำเชื่อมนะคะ แต่ว่าเราจะใช้น้ำลอยดอกมะลิแทนค่ะ มะลินี้นะคะเป็นมะลิที่เราปลูกเองในสวน เพราะฉะนั้นจะไม่มีสารอันตรายแล้วก็ยาฆ่าแมลงอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อเก็บดอกมะลิมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเขาไปล้างเอาแมลงแล้วก็ฝุ่นออกให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ถ้วยหรือว่าหม้อที่มีฝาปิด ใส่น้ำลงไป วันนี้เราใช้น้ำ1 ลิตรค่ะ จากนั้นเราก็นำดอกมะลิที่สะอาดแล้วเนี่ยลงไปลอยในหม้อปิดฝาเอาไว้1คืนค่ะ โดยน้ำลอยดอกมะลิเนี่ยเขาจะทำกันตอนเย็นนะคะ เพราะว่ามะลิเนี่ยเขาจะส่งกลิ่นหอมตอนเย็นค่ะ และวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในเมนูลูกตาลลอยแก้วนะคะ จะมีลูกตาล 1 กิโล แล้วก็น้ำตาลทราย 400 กรัมค่ะ วันนี้เราจะทำสูตรที่ไม่หวานมาก เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำตาลแค่ 400 กรัมค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบความหวานมากกว่านี้เนี่ย สามารถเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลย โดยเราจะหั่นลูกตาลเป็นชิ้นๆแบบนี้ เราจะไม่หั่นให้เขาบางเกินไปนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาโดนความร้อนเนี่ย ถ้าเราต้มนานเกินไปเขาจะเละได้เลยค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวน้ำเชื่อมกันค่ะ ตักดอกมะลิที่เราลอยค้างคืนเอาไว้แล้วออกนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปในน้ำลอยดอกมะลิค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีดอกมะลิที่เราสามารถไว้วางใจได้ว่าเขาไม่มีสารอันตรายแน่นอนเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้กลิ่นมะลิแทนได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้ใบเตยมัดก็ได้ค่ะ ตามสะดวก เมื่อน้ำตาลละลายหมดดีแล้วนะคะ แล้วน้ำเชื่อมเนี่ยก็เริ่มเดือดน้อยๆแบบนี้ จากนั้นเราก็จะใส่ลูกตาลที่เราหั่นเอาไว้ลงไปค่ะ หลังจากที่เราใส่ลูกตาลลงไปในน้ำเชื่อมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งไฟปานกลางเอาไว้จนกว่าน้ำเชื่อมจะเริ่มเดือดอีกครั้งแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราปิดไฟค่ะ อย่าต้มนานเกินไปไม่อย่างนั้นลูกตาลจะเละนะคะ พักเขาไว้ให้อุ่นแล้วจากนั้นก็ค่อยนำไปจัดเสิร์ฟค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูลูกตาลลอยแก้วของเราในวันนี้ เหมาะสำหรับวันที่อากาศร้อนๆนำมาทานกับน้ำแข็งเนี่ยชื่นใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ